iPhone 12 Pro Max งานก็เหมือนมาก เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้สั่งซื้อ iPhone 12 Pro Max หรือว่า iPhone 14 Pro Max งานแบบก๊อปเนียนมาก แต่ในราคาแบบ 790 บาท เดี๋ยวเอามาลองแกะกล่องให้ดูกันก่อนละกันนะครับผม นี่เลยครับจะเป็น 12 Pro Max ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นสบู่แพ็ค เหมือนมากทุกคนนี่อาจจะเป็นสี silver หรือว่าออกสีทอง แต่ว่างานมันจะออกเหมือนสี silver มากกว่านะครับ กล้อง 3 ตัวเลย งานเหมือน iPhone 14 Pro Max นะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นของ 12 Pro Max นะครับ แต่เป็นขอบเหลี่ยมแบบขอบ เรียกว่าน่าจะเป็นงานก๊อปแบบรุ่นท็อปที่เขาขายกัน 7-8 พันบาทอะที่แพงกว่า iPhone 10 หรือ iPhone ของ 7,000 8,000 มือ 2 ของแท้ นะครับ โอ้ถ้าไม่บอกเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นของก๊อปแบบน้ำหนักค่อนข้างหนักเท่าๆกับ 14 Pro Max เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาลองเทียบให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเอามาลอง test เล่นเกมต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับ ลองเทียบกับ iPhone 14 Pro Max สีม่วงนะครับ เรียกว่า ของแท้เนี่ยเหมือนของก๊อปไปเลย เพราะว่าผมติดฟิล์มด้านมาแล้วก็ติดครอบเลนส์กล้องมานะครับ มันจะไม่เห็นโลโก้นะครับผม ด้านหน้าก็ดูไม่ออกเลยนะ แทบจะแยกไม่ออกเลย ก็คือการใช้งานแล้วก็มันเป็นรุ่นมี Play Store นะครับ ของก๊อปขอบเหลี่ยมเนียน ใช้พอร์ต Lightning ชาร์จด้านล่างได้เหมือนของ iPhone ด้วยนะครับ คาดว่าน่าจะมีระบบชาร์จไว ชาร์จไวแต่แบบหลอกๆประมาณนี้นะครับผม ด้านข้างอะไรเหมือนของแท้หมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะ ดูใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่า 14 Pro Max นิดนึง นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ดูแป๊บเดียวก็รู้เลยว่ามันเป็นของก๊อปนะครับ ด้านบนมันจะมีรอยบาก ส่วนด้านล่างขอบหนามาก หนากว่า iPhone 11 นะครับ มีสไลด์ด้านข้างที่แบบเป็น control ควบคุมเหมือนของแท้เลยนะครับ เรียกว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นงานก๊อป จีนแดงแบบรุ่นท็อปนะครับ ที่ขาย 7-8 พันบาทนะครับ แต่ลองเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้ 790 บาท มันก็ เอามาโชว์เพื่อนแบบขำๆก็ได้อยู่นะครับ เอามาโชว์เพื่อนขำๆได้ เข้ามาดูราคานะครับว่าสมมติว่าจะไปซื้อมือหนึ่ง เขาจะขายอยู่ที่ประมาณ 4,000 3,000 กว่าบาทนะครับ หรือบางรุ่นเนี่ยเลยนะครับ iPhone 14 Pro Max ก็จะเป็น 9,000 กว่า แพงกว่าของแท้ที่เป็นมือ 2 บางรุ่นด้วยซ้ำนะครับ หรือในเพจที่เป็นแบบงานก็เกรด A เหมือนแท้แบบนี้หรืออย่างที่ผมได้มา น่าจะราวๆ 6-7,000 บาทขึ้น หรือ 4,000 กว่าบาทขึ้นไป แต่ก็ไม่แนะนำดีกว่านะ ถ้าจะซื้อมาแบบมาโชว์เพื่อนแบบนี้ ผมแนะนำว่าให้ซื้อของแท้ที่เป็นมือ 2 พวก iPhone 6s Plus หรือว่า iPhone 7 Plus 8 Plus ดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ขายราคาถูกๆกันแล้วของแท้มือ 2 มาดูในส่วนของกล้องไอคอนฟีเจอร์นะครับคล้ายเหมือนกับ iPhone เลยนะครับ มี HDR ให้ด้วย โหมดโฟกัส auto แบบมือนะครับ นี่ก็ปรับแสงปรับสีพวกขาวดำอะไรได้นะครับ เรียกว่าคล้ายๆอ่ะ กล้องดูงาน เทียบความละเอียดนะเท่าประมาณมือถือ 2-3 พันบาทได้นะครับ มีซูมด้วยนะ แต่ว่าผมถ่ายในห้องภาพอาจจะดูไม่ถึงกับชัดเท่าไหร่นะครับ มีโหมดต่างๆด้วยนะครับผมเรียกว่า งานก็แบบก๊อปเนียนนะครับก๊อปเนียนมากนะครับ พาโนรามาก็มีหมดเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ น่าจะประมาณ 700 หรือ 1080p ประมาณนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดของกล้องผมก็ไม่ค่อยรู้สเปค เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือ2นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูสเปคของ CPU Z ให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ กล้องก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับชัดมาก แต่ก็พอได้อยู่ เทียบกับมือถือราคา 2,000 บาทได้ในส่วนของการถ่ายรูปภาพ 2-3,000 บาทอะนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเท่าที่ผมลองเล่นดูเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันชัดกว่ากล้องหลังด้วยซ้ำนะ นี่นะครับ ชัดดี อาจจะโดนไฟสตูดิโอของห้องผมที่ผมถ่ายด้วยก็ได้ มันเลยดูชัดละเอียดดีนะครับ ภาพขาวเซลฟี่ดี เหมาะสำหรับแบบว่าสาย TikTok ได้เลยนะ เทียบกับมือถือ 2-3 พันบาทได้นะครับ ในส่วนของกล้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมว่านะครับ ชัดละเอียดประมาณหนึ่ง วิดีโอก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างร้อนแล้วนะตอนนี้เลยนะครับ ก็ลองเข้าเมนูให้ดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบ Play Store นะครับ โหลดแอปพลิเคชันของ Google Play Store นะครับ ไม่ใช่ระบบ iOS นะครับผม ก็จะเข้ามาโหลดแอปโหลดเกมได้ แต่ว่าก็จะเป็นของระบบ Play Store แทนนะครับ แต่งาน บางอย่างก็คล้ายๆ ไอคอนการจัดเรียงก็คล้ายๆกันกับเหมือนของ iPhone เลยนะครับ เมนูการตั้งค่า iPhone 12 Pro Max ความจุ 200 กว่ากิกนะครับ แต่ใช้งานจริงๆก็ประมาณไม่กี่กิกเองนะครับผม แล้วก็แรมน่าจะประมาณแรม1แรม2ประมาณนี้ แรมเทียบของฝั่ง Android จริงๆนะครับผม สเปคของ CPU Z เนี่ยจะเป็นของ MediaTek เลยนะ แต่ว่าเป็นของ CPU รุ่นเก่านะครับ MT6753 นะครับ ความเร็ว 1.3 แต่ว่า คอเนี่ยจะเป็น 5 คอนะครับ Mali T720 การ์ดจอก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ความจุมันจะเป็นความจุแบบ 16 กิก น่าจะเป็น 16 กิกนะครับ แต่ว่าในตรงนั้นมันจะบอกว่า 200 กว่ากิกนะครับ น่าจะเป็นความจุแบบหลอกๆ Android เวอร์ชัน6มันจะเป็น Android เวอร์ชัน6 นะครับ ก็คือสเปคบางอย่างมันจะหลอกนะครับ แต่ถ้าใช้แอปวัดกันจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
นี่โกรธพี่ยังเนี่ย กดแล้ว เอาก็ใจดีมาตลอดเลยมาโกรธอะไร
พูดถึงว่าถ้าเอามาดูหนังฟังเพลงโซเชียลต่างๆ ก็ยังพอไหวอยู่นะ ดู YouTube ก็ได้ถึง 1080p 60 frame rate เลย
Treat them as our brothers and sisters. Teach them our ways.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town.
ถ้าเอามาเล่นเกมสเปคเบาๆ อย่าง Roblox ก็ Football ก็เล่นได้นะครับ หรือเกม Happy Land หรือโหมด Happy Land ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นเกมสเปคสูงๆ อย่างพวก PUBG Free Fire แบบนี้ ผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็เอามาพอเล่นได้แบบปรับต่ำนะครับผม เดี๋ยวไปลองเทสให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งละกันในส่วนของการเล่นเกมนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรียกว่า iPhone 12 Pro Max หรือว่างานก็เหมือน 14 Pro Max แบบเนียนมากนะครับ ในราคาแบบ750 790 บาท ก็ถือว่าถูกดีนะ ผมว่าก็เอามาโชว์เพื่อนแบบขำๆได้นะครับ หรือว่าเอาไว้รับสายโทรเข้าโทรออกอะไรแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม กล้องก็ถือว่าโอเค งานเสียงอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าได้ซื้อมาแบบ 3-4 พันบาทเนี่ยผมไม่แนะนำเพื่อนๆน้องๆให้ซื้อเลยนะครับ แนะนำให้ซื้อของแท้ดีกว่านะครับผม